สวัสดีทุกคน วันนี้ ข้าพเจ้าจะมา ล้างหน้านะ ทุกคน รีวิวตัวเองหลังเลิกงานนะจ๊ะ คือแบบว่า เลิกงานเราก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยเนาะ ไม่ใช่ปล่อยให้ตัวเองโทรมนะทุกคน ขอล้างหน้าก่อนนะ เออ ลืมไปเลยทุกคน เราอะ เราล้างหน้าด้วยอะไรนะ Baby Mine นะ ครีม ครีมอาบน้ำของเด็กอะ เรา เอ่อ เวลาล้างหน้าตอนเย็นใช่ไหม อย่างเช่นแบบว่าเราไปเจออะไรมาเยอะใช่ไหม ตอนกลางวันอะ เราจะล้างหน้า หนึ่ง เอ่อ หนึ่ง เอ่อ สองถึงสามครั้งนะ แต่ถ้าตอนเช้าอะล้างรอบเดียวก็ได้ หรือว่าสอง สอง สองรอบก็ได้ ถ้า ถ้า ถ้าว่างนะ ถ้าไม่ยุ่ง แต่สำหรับเราจะล้างหลายๆรอบ เพราะว่าแต่ก่อนเป็นคนสิวขึ้นง่าย แพ้ง่ายมาก โดนอะไรนิดหน่อยๆก็ขึ้นนะ คือมันมีรูปอยู่นะทุกคน ตอนนั้นอะหน้าคือแบบสิวเต็มหน้าเลย แต่ ตอนนั้นคิดอะไรไม่รู้อะ คือแบบมันรู้สึกหน้า หน้าตัวเองทุเรศมากเลย ก็เลย ลบไปนะ ไม่ได้เก็บรูปไว้ แต่ก็เสียดายอยู่ ถ้าไม่ได้ลบไปนะ จะเอาขึ้น จะเอามาให้ดู อันนี้คือเราล้างหน้าไปสองรอบแล้วนะทุกคน เราไม่ต้องขูดนะ เราวนไปวนไป วนทั่วหน้าเลยนะทุกคน แบบว่าถ้าจะขูดใช่ไหม ใช้แบบว่า นิ้วมือตรงนี้นะ นวดๆไป อย่าเกาแรงนะทุกคน หน้ามันบอบบางมากเลย เสร็จแล้วนะ เราจะล้างหน้ากันแล้วนะจ๊ะ แล้วเวลาล้างหน้านะ เราชอบเอาน้ำลูดลงแบบนี้นะทุกคน แนะนำ ใครไม่เชื่อ เผื่อ เผื่ออาจจะช่วยได้อีกทางหนึ่งนะ เวลาเป็นสิวอะทุกคน เราจะชอบใช้แบบนี้แหละ เวลาล้างหน้าใช่ไหม เราถูเสร็จแล้วเรา แบบว่า ชโลน้ำลง คือแบบราดราดลงมาเลยนะ โอเค เราล้างหน้าเสร็จเรียบร้อย เมื่อกี้เราเพิ่งถู เอ่ย แปรงฟันไปนะ แต่ แต่ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ อันนี้ น้ำยาบ้วนปากนะทุกคน กลิ่นมันหอมมาก กลิ่นลูกพีชนะ อือฮึ เมื่อกี้ลืมบอกไป แบบว่าใครที่เป็นสิวนะ เวลาเช็ดหน้าให้เช็ดเบาที่สุดเท่าที่จะเบาได้นะ เพราะว่าเวลาเราถูแรงๆใช่ไหม ผ้ามันก็จะฝืดแล้วก็จะถูกับหน้าเราแล้วเกิดให้ เราทำให้เกิดเป็นสิวง่ายมากเลย ต่อไป นี่นะจ๊ะ อะไรนะ ที่ลอกสิวเซียนเหรอ ซื้อมาจากเซเว่นนะอันนี้ เราจะลอกสิวเซียนนะทุกคน สิวเซียนเยอะมาก โอเค เอาแกะยังไงเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอากลับแล้วกัน โอ้ย ขออภัยนะจ๊ะ ตั้งกล้องก่อนนะ เห็นป่ะทุกคน หน้าเราก็ไม่ได้เนียนขนาดนั้นนะ แต่ มันมีพวกรอยสิวเราชอบแกะมันอะ สิวเซียนอะ เราแบบว่าเป็นคนที่แบบไม่อยู่เฉยๆอะ เห็น นิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้ คือแบบว่า ตุมันเข้าใจหน่อยนะ แบบว่าคนเป็นสิวมันกวนเกตนะ เวลาขึ้นนิดๆหน่อยๆเราก็จะแบบว่าอยู่นิ่งไม่ได้ คือแบบว่า โอ้ เธอขึ้นเหรอ ฉันแบบ ไม่ได้ละ ฉันต้องจัดการอะไรประมาณนั้นอะ โอเค เรียบร้อย เดี๋ยวเราจะรอ อ่า ที่แปะสิวเซียนอันนี้จนกว่า อะไรนะ จนกว่ามันจะแห้งแล้วดึงออกกันนะทุกคน ต่อไป อันนี้ ต้องจัดแล้วไหมอ่ะ รักตัวเองต้องดูแลตัวเองหน่อยนะจ๊ะ ใช่ไหม เราพูดถูกใช่ไหมทุกคน เราเป็นผู้หญิงอ่ะ ไม่มีใครดูแลก็ต้องดูแลตัวเองหน่อยนะ แปะเข้าไป โอ้ ถ้าเราแปะเข้าไปมันเราก็บ้วนไม่ได้สิทุกคน แป๊บนึง ขอ ขออันนี้ตรงกลางหน่อยนะ ช่วย นั่นแหละ เสร็จแล้วข้างหนึ่งแล้วก็อีกข้างหนึ่งเราใช้ใกล้จะหมดแล้วนะเดี๋ยวเราต้องสั่งเพิ่ม ที่แปะ ใต้ตาคำนะทุกคน ใช่หรือเปล่าไม่รู้ นี่นะจ๊ะ เออนั่นแหละทุกคนวันนี้รีวิวตัวเองจ้า รีวิวกันดูแลตัวเองคือแบบว่าใช้อันนี้แล้วมันจะพูดไม่ได้นะ อืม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  โอเค งั้น